ท่านผู้ชมครับในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากใช้แล้วก็นำไปทิ้งโดยไม่ถูกวิธี วันนี้ทางเทศบาลจึงเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวเมืองพลนะครับทางเทศบาลจึงได้จัดถังขยะเพื่อรองรับขยะติดเชื้อจากชุมชน วางไว้ทั้ง 14 ชุมชนนะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นตัวอย่างถังที่รองรับหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าที่ใช้แล้วนะครับ วันนี้ทางเทศบาลจึงมีวิธีในการกำจัดขยะที่ถูกวิธีมาฝากกับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัด ขยะติดเชื้อประเภทหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่1เราทำความสะอาดมือก่อนนะครับด้วยน้ำยาล้างมือหรือเจลล้างมือ นะครับหรือน้ำสะอาดนะครับขั้นตอนที่2นะครับเราก็จับ สายรัด ผ้า หน้ากาก อนามัยเรานะครับเอาด้านที่ ไม่ได้สัมผัสตัวเราออกเข้าข้างในนะครับ แล้วก็พับครึ่งหนึ่งแล้วพับอีกครึ่งหนึ่งนะครับพอพับครึ่งหนึ่งเสร็จเราก็ ทำให้มันขาดหรือที่คือเอาไปใช้อีกไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็รัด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 ให้แน่นนะครับเสร็จแล้ว เราก็ใส่ถุงขยะที่มีชื่อที่เราเขียนไว้ว่า ขยะติดเชื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดให้แน่นนะครับมัดให้แน่น มัดให้แน่นนะครับเพื่อนำไปใส่ถังขยะติดเชื้อ สีแดงที่ทาง หน่วยงานราชการวางไว้หรือว่าสถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับแค่นี้ก็เสร็จนะครับหลังจากนั้น พอทิ้งเสร็จเราก็ล้างมืออีกรอบนะครับด้วยเจลล้างมือหรือน้ำสะอาดน้ำสบู่นะครับครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับหน้ากากอนามัยนะครับที่เราใช้แล้วนะครับผมนะครับจากขั้นตอนเมื่อกี้นะที่เรามีการจัดเก็บเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับเทศบาลเมืองพลนะครับผมก็เตรียมจุดรองรับนะครับไว้กับประชาชนทั่วไปนะครับที่นำขยะ ที่เป็นหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะครับทั้งหมด 14 จุดนะครับผมนับก็คือชุมชนละ1จุดนะครับผมเป็นที่เป็นถังขยะสีแดงนะครับจะมีป้ายบอกครับเป็นจุดรวบรวมขยะติดเชื้อนะครับผมแล้วก็อันนี้สำหรับที่ทิ้งขยะ นั่นเป็นที่เป็นหน้ากากผ้าอนามัยอย่างเดียวนะครับผมอย่านำขยะที่อื่นมาทิ้งนะครับผมนะครับเป็นขั้นตอนการทิ้งนะครับผมนะครับ จากนั้นนะครับทางเทศบาลนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาจัดเก็บนะครับผม เดือนหนึ่งนะครับผม2ครั้งนะครับผมนะครับคือวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 30 ของทุกเดือนนะครับเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับผมขอบคุณครับผม